ยังไม่ยุบตรงสูงเลยได้แต่กินก็ต้องอยากกิน อืมเยลลี่นี่มันอร่อยจริงๆ โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น
จะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
อืม
อร่อยจริงๆอะ
เออโคตรอร่อยเลยเนาะ
เยลลี่อะไรวะเนี่ย
เยลลี่คุกไง
อืม
อืมอร่อยเนาะ
อร่อย
เยลลี่นี่มันอร่อย
ก่อน
อืมอร่อยเลยเนาะ
อืมอร่อยมากเลยว่ะ
โอ้โหภูมิเขากินเยลลี่กันเต็มเลยอ่ะ
โอ้พี่ยังไม่รู้หรอโคตรดังเลยนะเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ได้ได้กินก็คงจะฟินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
โอ้ได้ยินเพลงนี้ขึ้นมาแล้วอ่ะอยากกินเยลลี่มาเลยอ่ะ
เออ
ไปเราไปซื้อกันเถอะ มีตังค์แค่นี้ก็กินแบบนี้ไปก่อน เองมีตังค์หรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็กินนี้ไปก่อนไปไปกินกินกิน เอามาพี่เอาก่อนมะเอาปูภูมิ โคตรนุ่มลิ้นอ่ะ
อื
เป็นไงเป็นไง
ม อืมอร่อย พี่กินอะไรอยู่
เยลลี่ไงอร่อยมากเลย
เอามันก็มีเหมือนกัน อืม
พี่นี่ดูนุ่มๆเลย
อื
อื
ม
ม
เอาลองบ้างลองบ้าง อืมของอร่อยกินแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
เยลลี่เนี่ยกินแค่นี้พออย่าไปกินเยอะมันไม่ดี
เยลลี่อร่อยแบบเนี้ยซื้อมาเยอะๆเลยจะได้กินทั้งวัน
โอ้หอมเยลลี่เยอะแบบนี้พี่ขอสักอัน
ใช่ของพี่ก็หมดแล้ว
ไม่หนูไม่ให้หนูจะเก็บไว้กินคนเดียว ข้าวหอมกินคนเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวคนอื่นจะไม่อิ่ม เฮ้ยอดกินเลย
น้องข้าวหอมกินทุกวันเลยนะกินแทนข้าวเลย
โหจะไม่ปวดท้องเหรอ
ข้าวหอมมากินข้าวก่อนลูก
ไม่หนูจะกินเยลลี่เยลลี่มันอร่อยกว่า
มากินข้าวก่อนเดี๋ยวก็ปวดท้อง
ไม่เยลลี่มันอร่อยกว่า
อืมอ่าอ่ากินข้าวก่อนลูกอ่ะ
ไม่ค่ะ
เยลลี่หนอน
เยลลี่ฟัน เยลลี่กัมมี่แบร์
เยลลี่อะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันบีบได้
ไม่ต้องพูดมากกินได้เลย
อืม
อืมเปรี้ยวชิบหาย
โอ้ฟันหลุดจริงเหรอฟันเยลลี่ไง โอ้ยนึกว่าฟันหลุดจริง อืมกัมมี่แบร์อร่อยมากเลยอืม หมดแล้วแหละ
หมดแล้ว
อืมเราไปขอเงินแม่มาซื้อใหม่กันไหม
อือหือ อือหือได้กินเยลลี่ทั้งวัน มีความสุขจังเลย อ้าวง่วงนอนจังเลยนอนดีกว่า อุ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยใครก็ได้ช่วยหน่อยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
เจ้าอยากกินเยลลี่ไม่ใช่หรอ นี่ไงเยลลี่ กินด้วยไหม อืมอ่า กินเยลลี่ไหม
เยลลี่แบบนี้ไม่เอาอ้าไม่เอาเยลลี่เอาไม่เอาเยลลี่
ไหนบอกเขาชอบเยลลี่
ไม่เอาไม่เอาเยลลี่ไม่เอาเยลลี่เอาไม่เอาไม่เอา
ไหนบอกชอบเยลลี่
ช่วยด้วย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 โอ๊ย
เจ้าใช่ไหมที่ชอบกินเยลลี่มากินข้านี่ เจ้าชอบกินใช่ไหม
ช่วยด้วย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  อย่านะอย่านะ อย่านะ อย่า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 
จับมาเลย โอ้ยแก
โอ้ยแก
เอาไปเลยมาเลย
โอ๊ย อ่ะ โอ๊ย โอ๊ย
ฮ่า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 ต้องเจอกับข้าเยลลี่สตรอเบอรี่ฮ่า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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ อย่าอย่าไม่
มานี่นี่ ขัดขืนมานี่
อย่าอย่า
นี่ ขัดขืนนี่
อย่า อย่า
มา
อย่า
ชอบกินพวกข้าดีนะ
ไม่กินเยลลี่แล้วปล่อยหนูเถอะปล่อยหนูเถอะหนูไม่กินเยลลี่แล้ว ปีศาจเยลลี่ยายาปีศาจเยลลี่ยายายา
หอเป็นไรหอ
ไม่ เป็นไร
หอหอเป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หอเป็นไร
ไม่เป็นไรปีศาจเยลลี่
อยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้
ไปเร็วๆรีบไปห้ามกินเยลลี่อีกนะ
ไปไปไป
ไปไป หอไม่เป็นไรนะ ปลอดภัยแล้ว
โอ้ยปวดท้องโอ้ย
เอ้าห่อไปไร
โอ้ย
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนเป็นไร ไม่ใช่พวกกินเยลลี่เหรอ เฮ้ยใช่แน่เลย อย่างนี้ต้องไปหาหมอ ไปไป บอกแล้วอย่ากินเยลลี่เยอะ
ผมชอบกินเยลลี่กัมมี่แบร์ครับ เวลาเคี้ยวแล้วมันนิ่มมากเลยครับ ไม่อยากหยุดนะครับ น้องๆอย่ากินเยลลี่เยอะนะครับ กินนิดเดียวก็พอเพราะมันเปลืองเงินครับ
ผมเคยซื้อมาร้อยกว่าบาท ผมกินครั้งเดียว ตอนเย็นปวดท้องมากเลยครับ น้องๆอย่าทำตามนะครับ ผมชอบกินเยลลี่นอนครับ เพราะว่าเวลากินมันนุ่มลิ้นครับ เยลลี่เป็นขนมนะครับ กินแทนข้าวไม่ได้นะครับ กินแค่พอดีก็พอนะครับ
ผมชอบกินเยลลี่ฟัน เพราะว่ามันเหนียวๆหนึบๆดีครับ เยลลี่ฟันอย่ากินเยอะเดี๋ยวมันจะปวดท้องนะครับ
หนูชอบกินเยลลี่มากเลยค่ะ เวลาไปซื้อหนูชอบไปซื้อที่เซเว่นค่ะ แต่คุณครูบอกว่าห้ามกินเยอะนะคะ เพื่อนๆก็กินนิดเดียวอย่ากินเยอะล่ะ เดี๋ยวปวดท้องไม่รู้ด้วยนะ
เยลลี่เยลลี่กินเยอะไม่ดี เยลลี่เยลลี่กินแค่บางที อย่ากินบ่อยแบบนี้ เดี๋ยวปวดท้องพอดี ต้องกินข้าวให้ตรงเวลาเลยเยลลี่คอยทีหลังนี้ ตอนบ่ายอยากกินกินนิดนึงก็พอ อย่าติดหวานเกินไปเดี๋ยวหมอฟันรอ เยลลี่ไม่ใช่ผักไม่ใช่ข้าวหอม กินมากไม่อร่อยหรอกมันจะท้องร้อนพอง เยลลี่เยลลี่กินเยอะไม่ดี เยลลี่เยลลี่กินแค่บางที อย่ากินบ่อยแบบนี้ เดี๋ยวปวดท้องพอดี ต้องกินข้าวให้ตรงเวลาเลยเยลลี่คอยทีหลังนี้